ไม่เคยจับเนื้อหมูของกล้องเลย
การจับเนื้อหมูครั้งแรก
ทำไมนี่
หน้าตาดีเหมือนคนทำเนาะ
ใช่
ใช่เลย สวัสดีครับ Chef Boss นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ วันที่ผมได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับผมช่อง YouTube ของผมเองนั้นก็ต้องมาทำอาหารกันแน่นอนใช่ไหมครับผมอาจจะไม่ใช่รายการทำอาหารทั่วไปอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับเพราะว่าผมจะเชิญผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนรู้จักที่ทำอาหารได้ไม่มากนะครับผมมาทำอาหารกับผมเองนะครับผมด้วยเมนูที่เขาเลือกเองนะครับผมดังนั้นเนี่ย มาเริ่มกันเลยไหมครับใช่เลยครับ น้องมิวนะครับผม
สวัสดีค่ะมิวนะคะจาก Channel YouTube หรือว่า IG yellowkid.m ค่ะ
ใช่ครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้น้องนะครับผมรับเชิญมาเพราะว่าน้องบอกว่าน้องทำอาหารไม่เป็นนะครับ ก็อยากจะสอนน้องให้น้องทำอาหารที่ตัวเองชอบแล้วเอากลับไปทำทานที่บ้านได้นะครับผมซึ่งเมนูในวันนี้ที่น้องมิวจะมาทำก็คืออะไรครับ
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดค่ะ
นะครับผมมันก็เป็นเมนูที่ปกติแล้วเราก็สามารถหาทานได้ตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาทำให้ดูว่ามันง่ายมากจนที่เราสามารถจะทำทานเองที่บ้านได้เลยนะครับผม
จริงเหรอ
จริงสิ <laughs> เพราะว่าน้องทำไม่เป็นคนอื่นก็น่าจะทำไม่เป็นแต่ว่าเรามาสอนจนน้องทำเป็นคนอื่นก็น่าจะทำได้เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยขั้นแรกที่เราจะมาทำกันนะครับก็คือต้องไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนไปกันเลยโอเคครับ ไปซื้อของกลับมากันแล้วนะครับผมเราไปซื้ออะไรกันมาบ้างครับ
ก็มีหมูค่ะหมูสันนอกมันคือหมูสันนอก
ค่ะ หมูสันนอกหรือหมูสันในก็ได้นะครับผมจะมีผักนะครับมีอะไรบ้าง
มีหัวหอมแครอทมันฝรั่ง
เราจะมีไข่ไก่นะครับซึ่งจะใช้ตอนคลุกกับตัวเนื้อหมูที่จะนำไปทอดนะครับผมส่วนตัวข้าวเองก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นด้วยนะครับง่ายๆเลยนะครับผมจะมีอีก2อย่างนี้ก็คือ
แป้ง อันนี้คือแป้งอ๋อ
เกล็ดขนมปังอันนี้เกล็ดขนมปังใช่
อันนี้คือเกล็ดขนมปังแล้วก็อันนี้เป็นแป้ง
ใช่จ้ะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือแพ็กเกจในการทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งก็มีหลายรสชาตินะครับผมว่าบางคนก็อาจจะชอบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดก็มีนะครับเราก็มาเริ่มจากผักก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำแกงกะหรี่ไว้ก่อนนะครับผมดูไว้นะครับนี่ก็คือคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์การทำอาหารมาก่อนก็สามารถมาทำกับผมได้นะครับผมต่อไปเราก็จะมาเอาเปลือกของมันฝรั่งออกบ้างนะครับ
เฮ้ยทำเร็วจังอะ
ปกติแล้วเราก็ไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยอยู่บ้านก็ไม่ทำเลยใช่ไหม
ไม่ก็แม่บ้านทำไงแม่ครัวทำ
เรามาดูความสนุกกันนะครับ <laughs> ที่จริงเราไม่ต้องใช้แรงมากนะเราแค่วางไว้บนผิวแล้วเราก็ลูดออก มันฝรั่งมันจะต่างจากแครอทตรงที่ว่ามันฝรั่งมันอาจจะมีความขรุขระของผิวนิดหน่อยก็อาจจะไม่เหมือนแครอทที่อาจจะลูดลงมาเลยได้ตรงๆเนาะมันแครอทมันจะมีที่ให้จับเยอะกว่าต่อไปนะครับหลังจากที่เราปอกเปลือกทั้งมันฝรั่งแล้วก็แครอทออกเสร็จหมดแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นการใช้มีดนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งถอดหายใจสิเพิ่งสองอย่างเองตัวแครอทเนี่ยเราก็ตัดหัว กับหางมันออกก่อน
อย่างนี้เหรอ
ใช่ว่ามันจะได้ไม่โดนมือเราเนาะ
มันแข็งอะ เฮ้ยมันไม่ลงจริง
นี่ไงนั่นไงเวลาใช้มีดนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าเราควรจะเน้นให้ใช้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าแค่ปลายมีดเนี่ยแรงอาจจะไม่พอดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้สันมีดด้วย
ลูกนี้มันใหญ่อะ
คนทางบ้านเขาจะได้เห็นว่าไม่ว่าจะลูกใหญ่ลูกเล็กเราก็ตัดได้ไงต่อไปมันฝรั่งเหมือนกันเลยค่ะคราวนี้ให้ลูกเล็กอันนี้เราหั่นครึ่งก่อนเลยเนาะ
มันเล็กมากเลย แข็งได้
มันฝรั่งน่าจะ หั่นง่ายกว่า ใช่หั่นหน้าตาเหมือนกันมันจะได้สุกพร้อมๆกันด้วยทำไมเราถึงชอบกินเมนูนี้ล่ะ
ไม่รู้อะ ก็มันอร่อยอะเราชอบกินหมูทอดใช่ปะจริงเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่เป็นหมูทอดอะไร
<laughs>
ที่มันเป็นคาสโลอะไรเงี้ยก็ชอบเหมือนกัน
ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหัวหอมอันนี้เนี่ยเราต้องตัดหัวกับท้ายมันก่อน
ตัดออกไปเลยเหรอ
ตัดลงไปเลยครับ
จริงๆเราไม่ชอบกินหัวหอมอะ มันเหม็นอะ
ระวังนะครับ
อุ้ย หรือมันต้องตัดอีก
ลงไปเลยนั่นแหละ
แค่นี้เหรอ
ทำอาหารเป็นนะครับเนี่ยดูจากท่าทางแล้วแน่นอนเลยแล้วเราก็ตัดครึ่ง
ตัดครึ่ง
ง่ายมากแล้วเราก็มาเอาเปลือกด้านนอกชั้นนอกเขาออกนะครับ วันนี้เราก็มีข้าวญี่ปุ่นมานะครับซึ่งขั้นตอนแรกนั้นเราก็คือทำการล้างข้าวซาวข้าวก่อนประมาณ 3-4 น้ำเนาะจนให้น้ำมันสะอาดพอสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็พักข้าวไว้สักแป๊บหนึ่งส่วนตัวข้าวเองเนี่ยสามารถที่จะใช้ปริมาณน้ำกับข้าวเท่ากันได้นะครับผมแล้วก็อยากจะแนะนำว่าน้ำที่เอามาหุงเนี่ยก็คือเป็นน้ำดื่มจะดีที่สุดนะเป็นน้ำที่สะอาดนะครับผมเวลาหุงข้าวออกมาก็จะหุงข้าวได้ดีนะครับขั้นตอนการหุงข้าวผ่านไปเราก็จะไปทำแกงกะหรี่กันเลยอย่างแรกที่เราจะใส่เข้าไปก็คือน้ำมันนะครับผมแล้วเราก็จะใส่หัวหอมลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดให้ไปจนตัวหัวหอมเนี่ยมันใส เราจะเริ่มเห็นแล้วเนาะว่าสีเริ่มเปลี่ยนแล้วเราก็จะใส่แครอทแล้วก็มันฝรั่งลงไปนะครับ พอเราใส่แครอทแล้วก็มันฝรั่งลงไปเราก็จะคลุกไปจนมันมีสีอยู่ด้านนอกขึ้นมานิดนึงนะครับ ผักเริ่มมีสีกันขึ้นมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่น้ำลงไปนะครับตัวน้ำเองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ตัวแกงกะหรี่สำเร็จรูปลงไปเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ควรดูได้เลยนะครับตามกล่องของเขานะครับผม น้ำที่เราใส่ลงไปในแกงกะหรี่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเปล่านะครับผมจะเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับผมทั้งสต๊อกไก่สต๊อกหมูหรือว่าสต๊อกเนื้อนะครับผมแล้วแต่ว่าเราต้องการเลยนะครับหลังจากที่เราต้มมาสักพักนึงแล้วนะครับจนน้ำมันเริ่มเดือดนะครับผมเราก็จะใส่ตัวแกงกะหรี่สำเร็จรูปลงไปนะครับ โอเคครับแกงกะหรี่เสร็จแล้วข้าวก็หุงแล้วขั้นตอนต่อไปหมูทอดนั่นเองครับหมูในวันนี้ที่เราเลือกมาก็คือหมูสันนอกนะครับผมเวลาพี่ๆทำพี่จะตัดขอบของมันนิดนึงก่อนเวลาเอาลงไปทอดเนี่ยมันจะได้ไม่งอตัวขึ้นมาพอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยเนาะ
ไม่เคยจับเนื้อหมูมาก่อนเลย
การจับเนื้อหมูครั้งแรก
แล้วไงอ่ะหั่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ประมาณนั้นนะ การใช้มีดครั้งที่สองเริ่มมาแล้วครับเริ่มใช้เป็นแล้วนะ โอเคครับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยขั้นแรกของเราที่จะทำก็คือเราจะมีเตรียมไว้ให้ก่อน3อย่างเนาะก็จะมีแป้งนะครับผมเป็นแป้งอเนกประสงค์ไข่นะครับผมเกล็ดขนมปังเวลาเราทำก็เดี๋ยวเราจะตีไข่ก่อนนะครับผมไข่ก่อนเลย ขั้นแรกเราก็ เอาตัวเนื้อหมูลงไปชุบก่อน พอชุบแป้งเสร็จปุ๊บเราไปชุบกับไข่ เอาให้ทั่ว เราต้อง แน่ใจว่ามันให้ทั่วทั้งชิ้นเนาะเวลาเราลงไปคลุกกับแป้งขนมปังมันก็จะได้ติดทั่วถึง กดให้มันติดเลย เนี่ยก็จะได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้พร้อมทอด
โอเค แล้วก็ นี้เหรอ
เห็นไหมครับการทำอาหารก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็หลังจากที่เราเตรียมหมู ไว้แล้วนะครับแล้วก็น้ำมันก็ร้อนแล้วเวลาเราวางเราก็ค่อยๆปล่อยออกจากตัวเราไปน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าหาเราไงเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเราก็จับปลายหนึ่งใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็เอาลง เราก็ค่อยๆหย่อน
โอ้ยโอ้ยมันเข้าอ่ะ
แค่นี้เองก็ทอดประมาณ5 นาที เราก็
ชิ้นมันใหญ่มาก
ปกติเราสามารถใช้ตัววัดอุณหภูมิจิ้มเข้าไปได้ เราก็จะรู้ว่ามันสุกยังแต่ว่าถ้าตัวนี้มันยังบางอยู่ก็ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมตัวที่หนากว่าจะใช้เวลาเยอะกว่าหน่อย
เราต้องใช้มือวางลงไปเหรอ
เอาละครับ หยิบขึ้นมาแล้วค่อยๆปล่อยลงไปนะ
ถ้ามันกระเด็นใส่มือเราอ่ะ
ไม่กระเด็น
จริงปะเนี่ย
จริง ค่อยๆปล่อยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องปล่อยต้องปล่อย
ทำไมอ่ะ
ค่อยๆปล่อยนะตัวเรา ความสนุกมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ
โอ๊ยจริงปะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะครับ
ทำไมนี่
ถ้ากลัวใช้ตัวคีบ คีบแล้วก็ ค่อยๆวางลงไปนะ ค่อยๆวางนะฮะค่อยๆวางลงไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ เรามาจัดลงจานกันเลยนะครับข้าวที่หุงออกมาเป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหมครับ
หน้าตาดูดีนะ
หน้าตาดีเหมือนคนทำเนาะ
ใช่
ใช่เลย
โอ้ ใหญ่ ยังไงนะลืมแล้วอ่ะ
สวยงามมาก เอาจากตรงนี้
อย่างนี้เหรอ
แล้วก็ไถลงมา ไถลงมา นั่นแหละค่ะอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจัดลงจานตรงนี้อีกนิดนึงเนาะใส่
อีกนิดนึงเหรอ
ใช่ใส่สักครึ่งนึงนะ ประมาณนั้น ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือแกงกะหรี่นั่นเอง เราสามารถจะแต่งจานได้ด้วยผักชนิดอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นมะเขือเทศหรือผักกาดนะครับผม จะทำให้อาหารดูน่าทานมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว เยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาได้นี่ครับ
อันนี้ อยากจะถามเลยค่ะว่ารู้สึกยังไงกับเมนูนี้บ้างคะ
ก็คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยทำ
คิดว่ากับคำว่าเพิ่งเคยทำเนี่ยมันดีพอแล้วหรือยัง
ก็มันไม่มีให้เทียบอะค่ะ
คุณจะใช้ข้ออ้างแบบนี้ในเวทีนี้ไม่ได้นะคะ
ก็โอเคนะคะ ก็เราไม่เคยทำอาหารมาก่อนอะทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วปะ
ก็วันนี้นะครับผมเป็นการสอนทำอาหารที่สนุกมากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าน้องจะไม่เคยทำอาหารมาก่อนแต่ว่าก็ดีมากๆเลยครับ
อธิบายเมนูนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
มันก็เป็นข้าวนะคะ แล้วก็มีหมูทอด ชุบเกล็ดขนมปัง แล้วก็แกงกะหรี่
แล้วข้าวหมูทอดแกงกะหรี่เนี่ยมันต่างจากที่อื่นยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราเป็นคนทำนะคะ มันก็เลยต่างจากที่อื่น
คุณเป็นคนมีความมั่นใจดีนะคะ
แน่นอนค่ะ
งั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า มิวรู้ไหมว่า หมู แล้วก็แกงกะหรี่อันเนี้ย ทำไมคุณทำแบบนี้มา
ก็เฮียสอนมาแบบนี้ค่ะ
รู้ไหมว่ามันผิดที่ตรงไหน
ไม่ทราบค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะมา แต่คือแบบเหมือนเขาเก็บกดจากรายการจริงปะ
ตกใจมากเลยครับผมไม่คิดว่าเชฟแก้วจะโผล่มา เจอผมได้ที่นี่
สองอย่างเนี้ย มันอร่อย มันอร่อยมาก ไม่เคยกินหมูแล้วก็แกงกะหรี่ที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยคุณมีพรสวรรค์มากเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะเชฟ อุ้ยก็โล่งอะจากใจคนมันไม่เคยทำอาหารมาก่อน มันก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่อร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ โอเคค่ะ
เห็นเชฟแก้วเขาชิมอาหารของน้องแล้วเนี่ย ก็กังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าเชฟแก้วเป็นถึงแชมป์ MasterChef นะครับผมดีมากครับผมเราทำได้เย้ วันนี้นะครับผมรายการเรานะครับผมก็ได้มาสอนการทำหมูทอดแกงกะหรี่ให้กับน้องมิวนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณเชฟแก้วมากนะครับผมซึ่งวันนี้มาชิมอาหารของน้องนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม แล้วยังไงนะครับผมถ้าทุกคนที่มาดูนี่ชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง3คนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้น IG ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปอยากจะให้ใครมาทำอาหารอะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าครับ